จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะอู้ทุกคนอู้ยร่วง มีคนอู้งานวันนี้นะ เดี๋ยวตัดก่อน
Må jeg komme mere følger?
ดอกกระหล่ำทำไมมันใหญ่อย่างนี้
Mor, vil du bære mig?
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้อิสานเดนมาร์คจะมาทำ2ภารกิจด้วยกันนะคะ จากคลิปที่แล้วที่ถ่ายคลิปไปให้ดูอะไรนะ ดอกกระหล่ำดาวทำไมใบมันใหญ่ วันนี้มุนก็จะมาเด็ดใบออกให้หมดเลยนะ ตามคำแนะนำที่เขียนกันเข้ามานะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆ เด็ดใบทั้งหมดนี่นะคะมันก็จะให้มันเหลือแต่หัวกระหล่ำดาว แล้วก็ใบแล้วก็จะเอาไปให้หมูนะคะ แล้วก็ภารกิจที่2เราจะไปเก็บแอปเปิ้ลสีแดงมันมีเหลืออยู่ต้นหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ดกแล้วก็สีแดงสุก จะบอกว่าสุกเต็มที่มันก็ไม่หวานหรอกเนาะมันต้องเก็บมาก่อนแอปเปิ้ลอ่ะมันโตเต็มที่แล้วเราต้องไปเก็บนะคะ ก่อนที่มันจะเน่า ดูใบมันใหญ่มันสวยมากเลยนะเนี่ยต้นนี้เดี๋ยวมันจะให้ ทำไมมันใหญ่อย่างนี้ เดี๋ยวต้องได้เวลา นี่ย่าเดี๋ยวแม่เด็ดใบออกเลย เด็ดออกอย่างนี้เลยนี่ เยอะ ลองดูเพราะว่า ดูว่าฟอ เห็นไหม De er ikke store, men vi skal tage blad og af ใช่ไหม ดอกกระหล่ำดาวมันจะได้หัวใหญ่ ต้องกินอย่างนี้แน่ๆเลย เอาเหลือไว้แต่ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ทำดีๆดูสติ๊กคิวซะนะ
Hvordan så?
ผู้เห็นสิลูก
Jamen, jeg skal lige have
นี่
Og den her op.
ดึงออกอย่างนี้เลยโอ้ แล้วก็จะเอาไปให้หมูนี่ เหลือแค่นั้นแหละเอาไว้แค่นั้นพอลูก
โอเค
ไม่ต้องดึงออกหมด มาเร็วๆ นั่นอู้งานอีกแล้วมีคนอู้งานวันนี้นะ มาเร็วๆลูก มาเร็วๆไฟอะ มาช่วยกันเร็วๆ ดึงง่ายไหมเนี่ย อะไรเนม เหรอลูก
Mm.
ดึงออกเลย มันจะเป็นหัวใหญ่ไหมนะ แม่ไม่ต้องดึงสูงมากก็ได้พอแล้วแค่นั้นก็พอลูก
Okay.
เพราะว่า มันอาจจะต้องการใบ ในการสังเคราะห์แส Du skal tage den der. Hvor vil du hive af hen? อะไรนะ
Ja.
โอเคนั่นแหละไม่ต้องไปจับมันนะลูก
Mor.
Hvornår skal du? อย่าไปจับ เร็วๆนี่ไฟอ่ะนี่ดึงไฟอ่ะดึง Du skal pille den af. Ja. ลูกนี่ทำอย่างนี้ อย่างเงี้ย เตียนเหรออย่างเงี้ย หักออก ทำได้ไหมโอเคอย่างนั้นแหละ นี่ดึงออกอย่างนี้เลย ป๊าดแอนยา มาดูหัว <laughs> ดอกกระหล่ำหัวนี้ ป๊าดเราต้องเก็บแล้วนะเนี่ย อุ๊ย ไม่ต้อง สวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวไม่ต้องเอาต้องไปหามีดมาตัดก่อนนะโอเคเดี๋ยวแม่ไปเอามีดก่อนนะ เดี๋ยวตัดก่อน
Må jeg komme mere for jer?
ดอกกระหล่ำทำไมมันใหญ่อย่างนี้ ดอกนี้กินได้กี่ครั้งเนี่ย จริงๆแล้วเป็นดอกอื่นเขาก็สวยอยู่แหละแต่ไม่ได้เก็บเลยนะนี่วู้ สวยมาก ดูเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะคะ นี่ข้างล่างก็สวยนะไม่เป็นอะไรเลยข้างล่างก็สวยไม่มีหนอนไม่มีแมงเลยแต่ตรงนี้มันรู้สึกว่า มันจะเริ่มเน่าแล้วนะนี่ต้องรีบเก็บ โอ้เอาน้องแพรถือ ทำไมมันสวยใหญ่กว่าฟายาใหญ่กว่าหัวฟายา2 เท่าเลยนะเนี่ย พูดสิลูกดอกกระหล่ำ เอ้า ดอกกระหล่ำ นั่นนั่นอย่าเห็ดเฮียเด้อ นั่น ได้ไหมเนาะ โอเคไปลูกปะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูหมูน้อยนะคะ หมูน้อยตอนนี้โตขนาดไหนแล้วเดี๋ยวพาไปดูค่ะไปอาตามมาเร็วๆไป เดี๋ยวตามพี่อัญญาไปเลยนะคะ นี่ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่เราได้ถ่ายหมูสำหรับปีนี้นะคะ หมูของเรามี3 ตัว แล้วก็ของเพื่อนบ้านอีก2 ตัว วันนี้ก็บรรยากาศแจ่มใสอีกเช่นเคย นี่ คอกหมูก็อยู่ที่เดิมนะคะ ไป อู้ไปมาแล้วมาแล้วนั่นเห็นไหม หมูมาแล้ว เห็นใบผักก็วิ่งเลย ช่วยกัน นี่นะหมูตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่ามันทุกๆปีมันจะโตกว่านี้อยู่นะ เอาหนึ่ง สอง
Der er så mange grise.
เดี๋ยว ไฟยะ ไฟยะว่ามังกรีสนะมีกี่ตัว
Fem.
เฟมตัว ห้าตัว โอ้ขยันกันใหญ่ พี่จะให้ แดน โอ้
Mor, vil du bære mig?
ได้
Ja.
ไอ้เดี๋ยวมันช็อตลูก
Jo, jeg gør det.
ไอ้ ค่ะวันนี้แล้วก็นี่นะเก็บใบดอกกระหล่ำดาวให้หมูเอาแค่นี้ก่อนนะประมาณ 3-4 ต้นเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่หมูน้อยเขาจะได้กินเรื่อยๆนะคะ ถ้าเก็บวันนี้กินวันนี้เดี๋ยว อิ่มเกินไปเดี๋ยวตอนนี้เราเสร็จภารกิจแรกแล้วเราไปเก็บแอปเปิลสีแดงกันต่อค่ะ นี่นะคะต้นแอปเปิล อันนี้มันจำพันธุ์ไม่ได้เดี๋ยวจะเขียนชื่อพันธุ์แอปเปิล ไว้ให้ดูนะอันนี้เห็นไหม ต้นนี้เริ่มจะเน่าแล้วเราต้องรีบเก็บนะคะ นี่อย่างนี้มันเน่าน่าเสียดายมากเลย ปีที่แล้วไม่ดกปีนี้ดก ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะอู้ดูพวกอุ้ย ร่วง แค่จับก็ร่วงแล้วอันนี้มาเร็วๆลูกมันร่วงหมดแล้วนี่ นี่ มีแต่สีแดงๆเข้มๆเลยนะคะแล้วก็ข้างในก็จะอร่อยมาก ถ้ากินตอนนี้ก็จะเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวๆฉ่ำๆแล้วก็เปรี้ยวๆอมหวานนะคะ เสียดายเราต้องเก็บออกมาลูกมา โอเค แล้วก็จะเก็บอู้อันนี้ลูกใหญ่
Alle er store.
นี่มันสุกเต็มที่มากๆเลยนะคะพี่น้อง เห็นข้างในมันก็จะออกเป็นสีเริ่มสีเหลืองๆแล้ว สุกเต็มที่มากๆเลยมีแต่ลูกใหญ่ๆอู้
Du kan ikke kaste dem
ก่อนที่นกจะมากินนะคะ ก่อนที่นกจะมากินเราต้องเก็บโอ้อันนั้นก็แทบแค่แม่จับก้านมันก็ร่วงเลยใช่ไหม เอาได้นี่นิดเดียวไม่เป็นไรน้องพยา วิแคปูเดนโลกเอ้า น้องพยากินแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ได้ลูกแค่นี้ก็กิน ได้
Det fulde lort.
เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปล้าง
Vi kan bare vaske.
เร็วๆช่วยกัน ในทั่วฟ้าคำมาเยี่ยมหนู
Ja.
ดูหลายลูกอยู่นะปีนี้ ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้เก็บ
Mor, er det ligegyldigt, hvis der er hul i?
อู้ ดิลลี่คุณดิลเดี๋ยวแม่ไปทำนี่เก็บแอปเปิ้ล มันมี ผึ้ง
Se.
ว้าว แค่จับก็ร่วงแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ได้มาเก็บเลยเสียดาย ปะ
Ej, mor, jeg hiver ikke. Øv, bøv. Øv, bøv.
ต้มกับลูกใช่ไหมลูก
Mor, må jeg spise den? Det smager godt.
แค่จับก็ร่วง โอเคเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ผิวไม่ค่อยเรียบขรุกๆขาๆแม่ว่ามันจะอร่อย ยังเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะแต่อร่อยมากเลย ทั้งเปรี้ยวหวานผสมกันเข้มข้นมาก รสชาติเขาออกเข้มข้นมาก แต่ ให้กินหมดลูกนี้เข็ดฟันแน่นอน ล้มแล้วไม่ลุกเลยกินเฉยเลย อันนี้คือทาลมเมื่อกี้ด้วยนะ ลมเมื่อกี้แล้วลุกไม่ได้ <laughs> แล้วกินแอปเปิลเฉยเลยไฟอ่ะ
Ad, den er dårlig. Jeg fik det store flot æble.
ว้าว
Se.
โอ้สวยมากเอ็นย่าข้างบนยังมีอยู่เอ็นย่าจะเอาได้ยังไงน่ะนะ
Mor.
เอานี่ เก็บได้กี่ลูกเนี่ย ยืนกินอย่างเดียวเก็บได้ลูกได้ก็กินลูกนั่น อร่อยไหมลูก ดู ไหนแม่ชิมมั่งดิ อร่อย แต่มันเย็นมันก็เลยออกเข็ดฟัน ได้ได้ได้ อ่านยากไหม ต้นแอปเปิลต้นนี้นะคะ
Den er ikke god.
มันไม่เคยสูงขึ้นไปกว่านี้เลยเนาะเนี่ยเนาะ มันเป็นต้นที่เตี้ยมากเลย เพราะว่า กิ่งเขาจะ นี่ กิ่งเขาก็จะโน้มลงแบบนี้นะคะ
ไหม Ja.
ระวังนะ
Hvorhen er der?
เออ นั่นแหละ สนุกไหมเนี่ย
สนุกมาก
ชอบเหรอ
ชอบ
เนี่ย ต้นสุดท้ายแล้วไม่ได้เก็บอีกแล้ว โอ้โอ้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อิสานเดนมาร์กด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิลลี่บ๊ายบาย
ลิลลี่
นี่บ๊ายบายอยู่นั่นนะลิลลี่
บ๊ายบาย
1 2 3 1 2 3โอ้ย ฮาลิลลี่ ลิลลี่